สิบปากว่า
ไม่เท่าตาเห็นวันนี้เราจะพาไปทัวร์
Bambini Clinic
Bambini Clinic เริ่มต้นนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับรองแขกเนาะก็จะมีโซฟา มีทีวี รับรองบรรยากาศนะครับสไตล์เราก็จะแต่งในแนวอบอุ่นนะในลุคอบอุ่นสไตล์ modern นะครับผมในชั้นหนึ่งเราเนี่ยจะมี3ห้องนะหมอแบมห้องแรกก่อนเลยครับผมก็เป็นห้องตรวจครับ
ห้องแรกนะคะก็จะเป็นห้องตรวจค่ะ ก็ห้องนี้นะคะก็จะไว้สำหรับการ consult นะคะ หรือว่าปรึกษาประเมินรูปหน้ากันค่ะ
ทำหัตถการส่วนใหญ่ก็จะห้องนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นงานฉีดงานอะไรก็แล้วแต่นะครับไปนะครับก็จะเป็น
ห้องนี้ ต่อไปก็จะเป็น
โซนห้องที่2นะครับห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็น
ห้องทำหัตถการเกี่ยวกับเลเซอร์หรือว่าเครื่องยกกระชับค่ะ
เครื่องยกกระชับทั้งหมดว่า
ในนี้ก็จะเห็นว่ามีเครื่องยกกระชับหลายตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ Ulthera Sofwave หรือว่า
มีอะไรบ้างผม
Thermage ค่ะ
เอาจริงๆคือผมคิดว่าเหมือนเป็นโชว์รูมย่อมๆเลยนะ คือเหมือนกับรถสปอร์ต3คันจอดเรียงกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เบนซ์ BM Porsche นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นห้องที่3นะครับห้องที่ 3เนี่ยก็คือ
ค่ะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตัว Pico Discovery ค่ะ จะอยู่ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเอกในกลุ่มของการทำงานผิว หรือว่าจะเป็นพวกหลุมสิวรูขุมขนค่ะหรือหน้าใสเม็ดสีฝ้ากระค่ะ
พวกงานเม็ดสีเนาะ ลอง ชั้น 1นะครับก็จะมี3ห้องตรวจเนาะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูที่ชั้น 2กันนะครับ
นะคะ ค่ะ ข้างบนกัน ค่ะ
เริ่มต้นที่ชั้น2นะครับชั้น2นี่ก็มี3ห้องใหญ่ๆนะครับมีห้องอะไรบ้างหมอแบมห้องแรกก่อนเลย
ห้องทรีทเมนต์แบบนวดหน้านะคะ ดูแลผิว ถ้าเกิดสมมติว่าใครต้องการแบบเหมือนดูแลผิวแบบสบายๆค่ะ ก็มานอนนวดหน้าเย็นๆกับโปรแกรมทรีทเมนต์ที่ Bambini Clinic ได้นะคะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องเลเซอร์นะครับห้องนี้เนี่ยผมอยากจะพามาดูมากนะครับเมื่อกี้ห้องข้างล่างเนี่ยเครื่องว่าเยอะแล้วนะครับห้องหนึ่งมี 3-4 เครื่องมาดูห้องนี้ครับแล้วทุกคนจะตกใจครับห้องนี้เป็นห้องเลเซอร์นะครับมี Sylfirm นะครับช่วยเรื่องของ
กระชับผิว
กระชับรูขุมขนนะครับผมแล้วก็เรื่องของหลุมสิวเม็ดสีฝ้ากระก็ได้นะครับนอกจากนี้ยังมี
รูขุมขนรูหลุมสิวค่ะ ใช่ เม็ดสี
Ultraformer เครื่องกำจัดขนไดโอดมีตัว IPL ยิงหน้าใส
หน้าใส
มีตัว
ตัว คูสวีทตัวกำจัดไขมันด้วยความเย็นค่ะ
ด้วยความเย็น
หรือว่าจะเป็นกลุ่มกระชับนะคะ ที่เป็นตัว Thermatic กระชับผิวหน้าแน่น รวมถึงตัว HIFU ยกกระชับค่ะ
ตัวไฮฟู คือมีครบจริงๆนะครับห้องนี้เนี่ยมีทั้งหมด9เครื่องนะครับผมห้องสุดท้ายนะครับก็ห้องสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นห้องผ่าตัดของ Bambini Clinic นะครับปัจจุบันตอนนี้เราก็มีการทำผ่าตัดเล็กนะครับเสริมจมูกนะครับเสริมคางหรือว่า
ตัดไฝ
ตัดไฝ
หรือว่าจะเป็นกลุ่มการดูแลพวกขี้แมงวันการเลเซอร์เล็กๆได้ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีเครื่องจี้เนาะเครื่อง CO2 อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือทั้งหมดของ Bambini Clinic นะครับคลินิกของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับหมอแบม
ค่ะ ก็อยู่ที่ถนน 30 เมตรนะคะ อยู่หลังเหล็กใต้ค่ะ ก็หาไม่ยากนะคะ search Google นะคะว่า Bambini Clinic ก็ขึ้นเลยค่ะ
หรือว่าใคร ผ่านมาทางถนน 30 เมตรนะครับ เจอป้ายหมอแบมป้ายใหญ่ๆ
อยู่หน้าปากซอยเลี้ยวเข้ามาได้เลยหาไม่เจอก็โทรมาได้นะคะ
เลี้ยวเข้ามาเลยครับ ถือว่ามาถูกเลยครับมาถูกแล้ว
โทรมาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อยังไงได้บ้างครับหมอแบม
ค่ะ ก็สามารถติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามนะคะ 0930090999 ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติใครโทรมาจองก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะได้สะดวกนะครับ รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอคิวครับ
สวยเป๊ะกว่าใครไว้ใจ Bambini Clinic
สวยเป๊ะกว่าใครไว้ใจ Bambini Clinic เย้